Charlie?
Yes.
Your boyfriend?
Yeah, my boyfriend. You don't touch it.
กามินสารภาพแล้วว่าหึงชาลี แถมยังบอกชัดด้วยว่าชาลี my boyfriend เรียกได้ว่าซีรีส์รักออนไลน์เรื่องนี้กำลังเข้มข้นมาก ชาลีร่างทองปะทะกามินร่างทรง คนอะไรห่วงแฟนได้น่ารักมาก
Charlie, like, I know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 , handsome, I know, but I'm angry. I'm hung.
ล่าสุดแน็กยืดอกรับจีบกามิน ใช้ใจลุยเต็ม 100% ตอนนี้กำลังพัฒนาเรื่องของภาษา งานนี้เพื่อนๆแซวว่าไม่บอกก็รู้นานแล้วว่าจีบเขา
ผมจีบ ที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะ เราใช้ใจเราด้วย 100%ด้วยครับผมใช่ผมจีบจริง ๆ ครับ
ชัดเจนขนาดนี้ด้อมอย่างเราก็สบายใจแล้วล่ะ เสียงตอนกามินบอกไปซักผ้าเป็นประโยคคำสั่งที่ทำแฟนคลับฟินทั่วหน้า ด้านชาลีก็ยอมรับอย่างว่าง่าย รู้เลยว่าอีกหน่อยใครจะคุมท่านแม่ทัพของพวกเรากัน
เกือบจะถึง Chinese Girl อยู่ละ แต่ดันติดด่านที่เกาหลีซะก่อน
เน่ไปซักผ้า
ขอตัวไปซักผ้ากันนะ
และยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกเมื่อเจอคำว่าครับที่รักของแน็กเข้าไป บอกเลยไม่ใช่แค่กามินที่อึ้งนะคะ เราฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันค่ะ นายทำถึงมากทำเอาคนโสดอย่างเราอยู่ยากกันเลยทีเดียว
ชาลี
ครับที่รัก โด ครับที่รัก
นี่เป็นการจีบกันที่เหมือนสุภาษิตไทย ความรักครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของคนสองคน แต่เป็นเรื่องของคนแสนคนไม่เกินจริงเลย ยิ่งเห็นกามินหึง พวกเราก็ยิ่งมีความสุข อยากให้แม่ทัพติดตม.เกาหลีไปนานๆเลย บอกเลยว่ากามินไม่ได้พูดเล่นแต่ฝึกพูดคำว่าหึงวนไป สงสัยว่าน้องขมิ้นจะได้ใช้คำนี้บ่อยๆแล้วแหละ คนขี้หวงคนนี้เป็นของท่านแม่ทัพนะคะ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
โมเมนต์ตอนกามินนอนกอดป้ายหน้าของชาลีก็ฟินไม่ไหว มีจุบแก้มด้วย ข้างรักแบบนี้ชาลีโอกาสรอดจากกามินเหลือศูนย์แล้วแหละ พวกเราต้องเตรียมสินสอดให้กามินมาขอผู้บ่าวไทยได้แล้ว รักระยะไกลมันก็น่ารักดีเหมือนกัน มีความพยายามซ่อนอยู่ในทุกการได้คุยกันเลย ซึ่งแน็กก็บอกเลยว่าเกาหลีแค่ปากซอย เคลียร์งานลงตัวเมื่อไหร่เจอกันแน่กามิน
เพราะเอาจริงเนี่ยเกาหลีเนี่ยมันก็แค่ปากซอย
แม้ว่าแน็กจะชัดเจนใน way ของตัวเอง แต่สำหรับสาวจีนบอกเลยว่ากามินเธอไม่จบง่ายๆ ดูอย่างช็อตนี้กามินถามว่าฉันจะดูสวยแบบสาวจีนได้ยังไงกัน เอ๊ะ อาการนี้เขาเรียกหึงหรือประชดกันล่ะคะ ตั้งแต่มีสาวจีนเข้ามาดูเหมือนกามินจะใช้สิริน้อยลง อาการคนห่วงทำมาพูดภาษาไทยได้ไฟแลบกันไปเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมกามินต้องประกาศความเป็นเจ้าของ ก็สาวจีนเล่นใช้แอปคุยกับท่านแม่ทัพสวรรค์เชียว บอกจะช่วยโปรโมทในประเทศจีนให้ แต่สบายใจได้ขนาดจ้างเป็น10ล้านชาลียังไม่ไปเลย จะว่าไปชาลีก็หล่อตะโกนเสน่ห์แรงโคตรๆเลยเหมือนกันนะเนี่ย
Can't you hear that?
ไม่เพียงเท่านั้นกามินยังรับรู้ได้ถึงความปรารถนาดีของชาลี ประทับใจมากๆที่ชาลียอมช่องบินเป็นเพื่อน แสนดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะ อย่าปล่อยให้หลุดมือเชียวนะกามิน